เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อนได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจะใกล้หรือไกลเราจะตามไปส่ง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 
บุญถาวรออนไลน์เซลช็อปสินค้าเพื่อบ้านทั้งกระเบื้องและของตกแต่งบ้านกว่าแสนรายการถูกเวอร์โปรเพียบช็อปออนไลน์วันนี้จัดส่งให้วันนี้ฟรีในพื้นที่ให้บริการ
สั่งเลยทาง LINE ID @ บุญถาวรหรือ Facebook บุญถาวรเชียงใหม่สอบถามเพิ่มเติมโทร 053-931-888 สะดวกทางไหนจัดเลยเพียงแค่ใจสั่งมา
บุญถาวรผู้นำด้านกระเบื้องของไทยเงื่อนไขเป็นตามที่บริษัทกำหนด
เราเห็นนักสู้หัวใจแกร่งต่อสู้ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตครั้งใหญ่กับอนาคตที่มิอาจคาดเดาโตโยต้าเชียงใหม่ร่วมส่งกำลังใจเราจะผ่านมันไปด้วยกันกับ Hilux Revo ใหม่พลังแกร่งเหนือนิยามเครื่องยนต์ใหม่ GD Generation 2 กำลังสูง 204 แรงม้าประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นพร้อมระบบช่วงล่างใหม่ในรุ่น Prerunner เชิญสัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โตโยต้าเชียงใหม่สำนักงานใหญ่ติดกับนิยมพาณิชย์สาขาราชดำเนินสี่แยกไฮเวย์ลำพูนฝางสันป่าตองและจอมทองโทร 053-202-009 โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจาปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9
ทุกท่านตอนของรายการ วิทยุ ศุกร์ สิงหาคมพ.ศ. 2563 แล้วก็ นี่ <laughs> ตัวเป็นๆเจ้าอยู่ที่นี่แล้วเรียบร้อยเจ้ากับโชว์รูมโตโยต้าเชียงใหม่สำนักงานใหญ่นะเจ้าหน้าที่นี่ถนนมหิดลวันนี้นะเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่เฮามาใจสถานที่นะเจ้าเพราะว่าตังหลังจุ้งเนี่ยเปิดตั๋วแล้วเรียบร้อยและอยากให้คุณผู้ฟังได้มาทดลองขับ test drive นะเจ้าขอจี้กำ เนี่ยมีของแต้อยู่นี่แล้วเด้อ <laughs> ว่าจะอ้ำขัดใจมาเจ้าเอาล่ะสำหรับท่านใดที่ชมพอการไลฟ์กันในวันนี้บอกก่อนนะเจ้าวันนี้มาพร้อมกันกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องเดียววันพุธนะเจ้าจะมีน้องแอดมินตอบเพื่อเพราะฉะนั้นวันนี้ไผ่ตักเอิ้นกันเข้ามาไผ่กดไลค์ให้จุ้งไผ่กดแชร์ให้จุ้งนะเจ้ารับรองว่ามีเรื่องราวดีๆและก็มีครัวแจกปันเลิศประเตอและแน่นอนเจ้าวันนี้จุ้งมาพร้อมกันกับผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเดิมเจ้าต้องขอบคุณโตโยต้าเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณและวันนี้สำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลนะเจ้านอกเหนือจากนี้แล้วยังจะมีบุญถาวรเชียงใหม่และยังจะมีโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์อยู่เป็นคู่เป็นกิมคุณผู้ฟังแหมตัวเนอร์เจ้าเอาละนอกเหนือจากจะมีผู้ใหญ่ใจดีแล้วมีสถานที่นะเจ้าแล้วเรียบร้อยก็ต้องมาพร้อมกันกับแหล่งข่าวที่ต้องจะเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ต้องขอบคุณนักๆนะเจ้ากรมอุตุนิยมวิทยาเว็บไซต์เชียงใหม่นิวส์ออนไลน์เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์และสำนักประชาสัมพันธ์เขต3พลาดกันมาได้ตัวเหมือนกันนะเจ้าสำหรับนะเจ้า ผู้อำนวยการสถานีทุกท่านในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้พิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนแล้วก็ลำปางกันแหมตัวเจ้าที่ร่วมลิงก์สัญญาณและให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังข่าวกันเนาะตั้งหน้าปัดวิทยุนะเจ้าส่วนไผ่ที่ชมพอกันไลฟ์ในวันนี้จะต้องบอกพิเศษขนาดนักเลยเพราะว่าจุ้งมาพร้อมกันกับสถานที่ที่ออกมาตั้งนอกตั้งบ้านกันแหมละแล้วก็จะตื่นเต้นจุ้งยังอยู่ในบรรยากาศนะเจ้าของวันพักตอนบ่ายแก่ๆนะเจ้าก็จะได้หันหลายอันหลายอย่างได้หันคนเตียวไปเตียวมาเนาะคุณผู้ฟังเกยละประเดี๋ยวนี้เนาะเพราะฉะนั้นไผ่ที่จะมาทดลองขับนะเจ้ามีโปรพิเศษตั้งเก้ากันวันนี้เลยเจ้าวันที่14เนอะไผ่ที่จะมาทดลองขับนะเจ้า New Fortuner Legender วันนี้วันที่ 14 วันพุธวันที่ 15 วันฮือวันที่ 16 นะเจ้า 3 วันที่โชว์รูมโตโยต้าเชียงใหม่สำนักงานใหญ่แมะกันกับนิยมพาณิชย์อีนะเจ้าภายในงานมีข้อเสนอแบบปันเลอะปะเต๋อข้อเสนอแรกคุณผู้ฟังเจ้าไผ่มาทดลองขับนะฮับจะอี้กันไปเลย จุ้งฮ้องว่าชุด social distancing เพราะในนี้จะมีผ้าปิดจมูกมีเจลนะเจ้าสำหรับล้างมือแล้วก็ยังจะมีนะเจ้ากระเป๋าอเนกประสงค์กันแถมตัวท่านจะได้รับชุดนี้1ชุดนะเจ้าคุณผู้ฟังและก็เปาะไปถึงปัทะจองเจ้านี่อันบันเล่นเลยเนอะเพราะฉะนั้นแล้วไผ่มาทดลองขับจะได้ฮับ2อย่างนี้ไปเลยนะเจ้าตั้งเก้าวันนี้เน้นย้ำตั้งเก้าวันนี้ศุกร์เสาร์ติดนะคุณผู้ฟังเนอร์ที่โตโยต้าเชียงใหม่สำนักงานใหญ่นะเจ้าบนถนนมหิดลนะแล้วทีนี้พิเศษนักๆเลยเจ้าสำหรับไผ่ที่เป็นบุคลากรตั้งการแพทย์เน้นย้ำบุคลากรตั้งการแพทย์นะเจ้าข้อเสนอเพิ่มเติมบอกว่าคุณผู้ฟังจะแค่ได้ Fortuner ก่อนนะเจ้าบอกว่าคุณผู้ฟังจะได้ โคโรล่าครอสก็อันนี้อยู่ตั้งหน้าจุงโคโรล่าครอสอยู่ตั้งหน้านะเจ้า แล้วก็กู้รุ่นนะเจ้าของโตโยต้าสามารถมาได้เลย เพราะว่านะเจ้าจะมีส่วนลดเงินดาวน์มีแพ็กเกจบำรุงรักษารถนะเจ้าแล้วก็จะมีส่วนลดเมื่อนำรถเข้ามารับบริการกันแหมตัวสุดยอดยกนิ้วกันเลยนะเจ้า ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมเนาะอันนี้ก็คือพิเศษเน้นย้ำพิเศษสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เต้าอั้นนะเจ้าอ้าวและเดี๋ยวถ้าไผ่ฟังบาตันจุงเอิญแหมรอบหนึ่งส่วนทุกท่านที่ติดตามรับฟังกันอยู่ประเดี๋ยวนี้ มากันได้เลยเจ้าสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ 14 เนอะ มาร่วมทดลองขับกันนี้เลยเจ้าคุณผู้ฟังโอ้ยกันบะเละบะเล่นนะเจ้าสำหรับ New Fortuner Legender จะมีอะไรอย่างตีตีเนื่องโปรดติดตามกันต่อช่วงหน้า แต่ว่าตอนนี้มาแอ้ค่ะแม่แม่กอยกันก่อนเลยกันแล้วกันนะเจ้าสำหรับข่าวเก้าข่าวแรกนะเจ้าก็ติดสถานการณ์สภาพอากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนเลยเด้อเปิ้นบอกกล่าวว่าภาคเหนือของเฮานะเจ้ายังคงมีฟ้านักอยู่เจ้าคุณผู้ฟัง ฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่บันนักเต้าใดนะเจ้าแต่ก็มีเหมือนกันในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายละปูนลำปาง พิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากและเกาะกำแพงเพชรอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเจ้า23ถึง26 องศาเซลเซียส แล้วก็เฉลี่ยสูงสุด 32ถึง35 องศาเจ้าลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 10ถึง25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วน 7 วันไปหน้า40%ถึง60%ของพื้นที่ยังคงมีฝนกันอยู่นะเจ้าแล้วก็อาจจะหนักเป็นซัมตี้ตั้งตอนล่างของภาคนะเจ้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 23ถึง26 องศา และเฉลี่ยสูงสุด 33ถึง36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 10ถึง25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบันทึกเกิดอย่างนักเจ้า วันนี้ยาวจิบไปจนวันการวันพุธหน้าปะยังคงมีฝนกันอยู่นะเจ้าก็จะยังฮ้อนอึบฮ้อนอวมกันแหมสักเล็กสักน้อยเนาะทีนี้มาแหมหนึ่งเรื่องที่เป็นดีไข่คุณผู้ฟังเจ้า หลายคนก็ถามน้องนุ่งก็ถามมาว่าเฮ้ยพี่อีหรออันวันหยุดที่ผ่านมาป้นบัดแถมแหมวันนึงกะเฮายังค้างที่เฮาบ่ได้หยุดปีใหม่เมืองแหมกี่วันนี่หรอคุณผู้ฟังเจ้าเปิ้นบอกว่าหยุดยาวมาแล้วเนอต้นเดือนหน้าเจ้า 4 5 6 7 กันยายนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ขออนุญาตตึงปฏิทินกำนึ่งนะเจ้าจำได้ว่าเดือนกันยายน วันที่ 4 น่าจะเป็นวันศุกร์เดี๋ยวขอตื่นก่อนหันแม่นแต่4 วันศุกร์5 วันเสาร์6 วันอาทิตย์แล้วก็7 วันจันทร์นะเจ้าอ้าวมีเนื้อหาบอกกล่าวเอาไว้ว่า คณะรัฐมนตรีไฟเขียวมาบมาประเจ้านะเจ้าชดเชยวันหยุดวันปีใหม่เมืองแหม2 วันที่ติดค้างป้อแม่พี่น้องกันอยู่ก็คือ วันศุกร์ที่ 4 กันยายน และก็วันจันทร์ที่ 7 กันยายน ก็เลยส่งผลให้เป็นวันหยุดยาว 4 วันถัดกันเจ้า 4 5 6 7 กันเลยเนอะเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวกันไปเนาะเจ้าเนาะเอาละเพราะฉะนั้นแล้วติดตามข่าวนี้แล้วก็เกียมกากบาทปฏิทินไว้เลยว่าจะไปแอวที่ไหนตังใดนะเจ้าตอนนี้ครม.เปิ้ลไฟเขียวกันแล้วเรียบร้อยเนอะเอาละ มาถึงแหมเรื่องสะดุ้งสะเด็นจุ้งก็กึดใจว่าเมื่อแต่ว่าวันซืนข้าเจ้าไปอยู่ตังใดนะเจ้าเพราะว่ามีเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดบ้านจุ้งเนี่ยขนาด 1.7 มาตราวัดแมกนิจูดเจ้าคุณผู้ฟังอ้าวละเมื่อตะวันที่ 13 วันพัดตะวันวานี้นะเจ้าตอน 7 โมงครึ่งก็หาอ่านข่าวอยู่ในขณะที่จุ้งอ่านข่าวตะวันวานะเจ้าก็มีแผ่นดินไหวในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดนะเจ้า ขนาด 1.7 ลดจากผิวดินลงไปมาตราวัดเป็นแมกนิจูดนะเจ้าคุณผู้ฟังมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่มีข้อมูลมาเมื่อเอี้ยถามว่าจุ้งหูคิงก่อถ้ากันถ้าว่า ระดับ1ปลายอย่างบัตตันหุ่นเนื้อหูคิงเตื้อนะเจ้าแต่ถ้าเกิดว่ามันนักกว่านี้ก็อาจจะมีแหมอยู่ก็บ่ต้องสะดุ้งกันไปเป็นข้อมูลที่แจ้งเอิ้นกันเข้ามาว่าจะเป็นเรื่องปกติในช่วงระยะเวลานี้ที่อาจจะมีนะเจ้าหอยเลื่อนต่างๆมีการเคลื่อนไหวนะเจ้าแล้วก็อาจจะให้เรารู้สึกยึงยังยึงยังกันสักเล็กสักน้อยเนาะเอาละมาต่อเนื่องกันมาถึงเรื่องราวอื่นๆนะเจ้าและก็มีการทำบุญสุนตานกันแบบนักหนาป่าป้านช่วงนี้นะเจ้าวันหยุดใกล้อย่างกาจะหันว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาจะไปวัดทำบุญกันนักแต่เลยอันนี้พ่อแม่พี่น้องแห่ไปทำบุญกันที่นี่เจ้าสำหรับวัดแม่ตะไคร้อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เพื่อนบอกว่าทำบุญวันแม่เพิ่มเสริมความเป็นสิริมงคลบูชาหลวงปู่ทวดองค์ยืนที่สูงที่สุดในโลกและก็บูชาตะกรุดตาไข่วัดเจดีว่าอันนะเจ้าเพราะฉะนั้นไผ่จะไปทำบุญสุนตานไออย่างที่ไหนตังใดเรียนเจิญกันได้ไผ่ที่บะเต้าบะตันว่ามันเลยวันหยุดมาแล้วนะเจ้าเดือนหน้ามีวันหยุด4วันติดกันสามารถไปกันได้เลยเนอะคุณผู้ฟังเจ้าณที่นี่วัดแม่ตะไคร้ตำบลทาเหนืออำเภอแม่ออนจังหวัดเจียงใหม่เจ้าอันนี้ก็เพื่อที่จะมี กิจกรรมพิเศษในการทำบุญสุนตานกันป่าแม่ไปวัดไปวาแต่ว่าก็ป้าอู้มาแล้วนะเจ้าละอ่อนละเด็กก็ถามว่าปี้วัดบ้านเราพระเจ้าตาเขียวอยู่ตังใดจ้าไอ้หนอเป็นดีไข้ไปพ่องนะเจ้าพ่อจุ้งเอาไปเล่าไปเอิญให้ได้ฟังกันนะเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสริมบุญบารมีให้กับตัวเก่าเนาะการทำบุญนอกเหนือจากจะให้จิตใจของเราสงบแล้วนะเจ้ายังจะมีเพราะว่าอย่างเสริมกำลังบุญของเราต่อเนื่องกันไปติดๆต่อๆกันตัวนะเจ้าอ้าวละหลังจากที่ทำบุญกันไปเสร็จแล้วเรียบร้อยมาถึงเรื่องราวข่าวอื่นๆที่อาจจะมีการสะดุ้งสะเด็นกันซ้ำพ้องเพราะว่าช่วงนี้นะเจ้ายาเสพติดก็มาแต่ละหลังจากที่โควิดซาซาซากันไป ยาบ้าก็มากันแหมสนันปันปืนแหละเจ้าคุณผู้ฟังส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองลุยกวาดล้างพื้นที่ยับถังยาเสพติดยับตึงต่างด้าวโอ้นักหนาปาป้านกันของแต่เจ้าภายใต้การบริการของนายอำเภอปางมะพาเปิ้นก็ได้สั่งการเฮือนะเจ้าทางด้านเจ้าหน้าที่ต่างๆที่ข้องเกี่ยวนะเจ้าส่วนที่กำลังกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเจ้าและก็ชุดปฏิบัติการ5ชุดด้วยกันนะเจ้าเพื่อที่จะลงพื้นที่บ้านแก่งปานลาวหมู่ที่10ตำบลนาภูป้อมอำเภอปางมะพาเพื่อที่จะได้ดำเนินการกวาดล้างสปะอันปันปืนนะเจ้าเพราะว่าประเดี๋ยวนี้บอกว่าจะอาวุธนะเจ้าบอกว่าจะยาเสพติดนะเจ้าหลากหลายรูปแบบตึงยาบ้ากา ตึงอื่นๆกั๋นแหมนะเจ้า นักแต๊ๆ เลย ทีนี้ในแต่ละเป้าหมายตี้ไปนะเจ้า ก็ได้ของกลางมาแบบสนั่นปั่นปื๊น บ่ว่าจะเป๋นอาวุธปืน บ่ว่าจะเป๋นยาบ้า แล้วก็ยอมจำนนต่อหลักฐาน ทั้งนี้ในก๋านปูพรมนะเจ้า เซาะหาแหล่งต่างๆ แล้วก็จะได้ดำเนินคดีต๋ามกฎหมายกั๋นต่อไป แหล่งถ้าเกิดว่าเฮาลาสา มันก็จะซ้ำหายเจ้าคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นก็จ้วยกั๋นเป๋นหูเป๋นต๋าเนาะ นี่อย่างบ่ได้อะ กั๋ว ใจ๋บ่ดีอะ บ่ฮู้จะเยียะอย่างใดดีนะเจ้า ถ้าเกิดว่าใผบ่ฮู้จะเยียะอะหยังจะใดดีแน่เนาะ คุณผู้ฟังเจ้า เน้นย้ำว่าหื้ออยู่นิ่มๆ บ่สร้างปัญหาหื้อกับตั๋วเก่าแล้วก็สังคมเต๊อะก็ปอแล้วเจ้า ก็ถือว่าเฮาได้จ้วยสังคมแล้วเรียบร้อยเนาะ มาเถิงสุขภาพกั๋นพ่องเจ้า ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ระมัดระวัง เฮาก็จะเมื่อย เฮาก็จะบ่สบายกั๋นไปเน่อ อย่างด่วนเลยเจ้า นี่ปลัดเทศบาลตำบลเจดีย์แม่ครัว เยียะก๋านหนักล้ำไปเจ้าคุณผู้ฟัง วูบหัวฟาดกั๋นกับปื๊น ปะโธ่ อาก๋านสาหัสละเจ้ากำนี้ แม่เป๋นเจ้าเป๋นนายเหียเต๊อะเน่อ เมื่อต๋อน 8 โมง 35 นาทีนะเจ้า ของตะวันวานี้ ตังกู้ภัยเทศบาลตำบลแม่โจ้ได้ฮับแจ้งว่ามีคนก้น ก้นแล้วหัวไปฟาดบกั๋นกับปื๊นเลย อาก๋านสาหัสนะเจ้า บริเวณหมู่บ้านออนสดิน 2 ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ ป๊าโธ่ ฟั่งเลยเจ้า รถ EMS Emergency Service นี่นะเจ้า ของโฮงยาสันทราย ตี้เกิดเหตุปะป้อจายคนนึ่งนะเจ้า เปิ้นมีต๋ำแหน่งเป๋นปลัดเทศบาล ปฏิบัติภารกิจหน้าตี้นายกเทศมนตรีตำบลเจดีย์แม่ครัว นอนบ่ได้สติเจ้าคุณผู้ฟัง คือสลบ มีบาดแผลแตกตี้หัวนะเจ้า กว้างประมาณ 5 เซน สักประมาณมาอี้นี่เนาะ แล้วก็นำตั๋วส่งโฮงยา เบื้องต้นว่าก่อนเกิดเหตุนะเจ้า ขณะตี้เจ้าหน้าตี้เปิ้นพักอยู่บ้านใก้ๆ กั๋น เยียะก๋านนะเจ้า เยียะก๋านอยู่ ทีนี้ก็ได้ยินเสียงนะเจ้า คนก้นอะหยังบ๊อบบ๊อบสักกำนี่ ปะทนหล่นออกมา ปรากฏว่านะเจ้า ปะนะเจ้า ผู้ป่วยท่านนี้นอนหมดสติอยู่ในบ้าน แจ้ง 1669 เจ้า อย่างทันท่วงที ไปฮับทราบเหตุดังกล่าว ทีนี้สำหรับนะเจ้า ท่านปลัดเนาะ ก้าหาทำพิธีฌาปนกิจนะเจ้า คุณแม่เปิ้นไปเมื่อวันตี้ 8 สิงหาคมนะเจ้า น่าจะบ่ได้พักผ่อนกั๋นตวยเนาะ คุณผู้ฟัง ก็เลยเกิดเหตุดังกล่าว และเกิดอาก๋านวูบ ต๋อนนี้ก็นำตั๋วส่งโฮงยาแล้วเรียบร้อย ขอหื้อบุญก๊ำบุญจู บ่เป๋นอะหยังไปนักเหลือนี้เนาะ คุณผู้ฟังเนาะ คุณผู้ฟังเน้นย้ำนะเจ้า กั๋นถ้าเกิดว่าเฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ ฮู้สึกเหมือนจะใค่หลับ ใค่หลับ แต่ก็บ่ใค่หลับอย่างใดแน่ แต่เฮาจะต้องเยียะก๋าน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังยังฝืนนะเจ้า บ่พักผ่อน อาจจะเกิดเหตุกั๋นได้ บ่ว่าจะเป๋นนักกีฬา บ่ว่าจะคนแข็งแรงมอกใดปานใด สามารถเกิดเหตุได้กับโรคในลักษณะดังกล่าว เพราะว่าเป๋นโรค ว่าจะอะหยัง อาจจะโรคติดต่อไม่เรื้อรัง บ่ว่าจะเป๋นเส้นเลือดสมองนะเจ้า หรืออะหยังต่างๆ ไขมัน ความดัน เบาหวาน อันเนี้ยส่งผลทำหื้อเกิดในลักษณะจะอี้แบบนักหนาฝาป้านกั๋นของแต๊ เพราะฉะนั้นก๋านดูแลใส่ใจ๋สุขภาพเป๋นเรื่องสำคัญ แต่มานี่ได้อู้กับน้องสาวคนนึ่งเจ้า บอก ปี้จุ้ง ปี้จุ้ง อะหยังมาบ่าเดี่ยวนี้หยังมาตุ้ยปีดีงาม แต่ว่าพอหน้าใก้หน้าบวมหมดละ เออ น้ำหนักอี่ปี้ขึ้น อี่ปี้กิ๋นของหวาน อี่ปี้กิ๋นแล้วอี่ปี้ก็หลับ อี่ปี้กิ๋นอาหารมื้อเดิกๆ แล้วอี่ปี้ก็หลับ มีสปะ มันน่าจะเกิดเหตุกับโรคได้เจ้า ก๋านผ่อกอยใส่ใจ๋ตั๋วเก่ามีหลากหลายรูปแบบนะเจ้า บ่ได้ลืมกิ๋นอาหารตี้มีประโยชน์ ออกก๋ำลังก๋ายซ้ำพ่องนะเจ้า กิ๋นน้ำนักๆ เนาะ และตี้สำคัญก็คือทำจิตใจ๋หื้อผ่องใส บ่ดีเครียดนะเจ้า เพราะอย่างนั้นก็จะส่งผลถึงโรคต่างๆ กั๋นเลยได้ เหมือนแม่อุ๊ยคนนี้ อายุเกิน 100 ปี๋เจ้าคุณผู้ฟัง แต่สุขภาพยังคงแข็งแรงกั๋นอยู่เลยเนอะ เมื่อวันแม่ตี้ผ่านมาเจ้า ผู้สื่อข่าวได้ฮับแจ้งว่าปะกั๋นกับแม่อุ๊ย อายุ 100 ปี๋กับแหม 4 เดือน ธัมโมสังโฆ พิกัดพื้นตี้บ้านสารภีนะเจ้า หมู่ตี้ 2 ตำบลสารภี อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่ ปั๊ดโธ่โธ่โธ่ ยังแข็งแรงยิ้มยะยะกั๋นอยู่นะเจ้า คุณผู้ฟัง มีลูกมีหลานผ่อกอยอย่างใกล้ชิดกั๋นเลยนะเจ้า ทีนี้จากก๋านสอบถามฮู้ว่า แม่อุ๊ยดี เป๋นแม่ดีเด่นเจ้า เป๋นผู้สูงอายุตี้มีแบบอย่างตี้ดีในสังคม หุมจ้วยเหลือคน บ่ว่าจะงานวัดงานบุญอะหยังก็จ้าง หมู่บ้านต๋ามใก้ต๋ามฮิมเปิ้นไปเป๋นประจ๋ำนะเจ้า ตั้งเมื่อเป๋นสาวจี๋จิกลิด จ๋นต้องฮอดบ่าเดี่ยวนะเจ้า ก็เป๋นตี้เคารพฮักใคร่ของคนในอำเภอสารภีกั๋นตึงหมดตึงมวลเลยเจ้า สำหรับเปิ้นบอกว่าเคล็ดลับอายุยืนเจ้า อยู่อย่างใดก็ถึงอยู่ได้ขนาดนี้นะ เปิ้นบอกว่าเปิ้นกิ๋นแก๋งผัก นึ่งผัก แล้วก็กิ๋นน้ำพริกต๋าแดงว่ะนะเจ้า มีอายุนักมาถึง 100 ปี๋กับแหม 4 เดือนนะเจ้า และเปิ้นยังสามารถนะเจ้า แป๋งยาสมุนไพรนะ ใผตี้เป๋นหายใจ๋บ่ค่อยออกนะเจ้า กัดหูดัง เจ็บง่ามกิ้วนะเจ้า นั่นก็คือเป๋นไซนัสเนี่ยเนาะ ก็เป๋นตี้ยอมฮับของลูกหลานว่าแม่อุ๊ยมียาดีนะเจ้า ในก๋านฮักษาโรคเหล่านี้ และเปิ้นบอกว่าตี้สำคัญก็คือ ผักเปิ้นปลูกคนเดียวนะเจ้าคุณผู้ฟัง น้ำพริกต๋าแดงก็ต๋ำคนเดียวเจ้า ก็เลยเยียะหื้ออายุยืนกั๋นขนาดนี้ ต๋อนนี้นะเจ้า แม่อุ๊ยสามารถลุกนั่งคนเดียว เตียวคนเดียว แต่ว่าจะมีลูกหลานมาเฟือซ้ำพ่องนะเจ้า เป๋นซ้ำเตื้อไปได้เนาะ และเปิ้นก็บอกว่าหื้อลูกหื้อหลานได้มีความสุขและกับก๋านใจ๊ชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้า เรื่องราวของอาหารก๋านกิ๋นเป๋นเรื่องตี้ค่อนข้างสำคัญ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใผผ่อกอยสุขภาพตั๋วเก่า เรื่องของอาหารก๋านกิ๋น ก๋านพักผ่อน ก๋านกิ๋นน้ำนักๆ แล้วก็ก๋านมองโลกในแง่ดี บ่เครียดล้ำไป ก็จะถือว่าสุดยอดยกนิ้วเลยนะเจ้า ส่วนตี้ไปก่อนเวลาอันควร ก็มักจะเป๋นเรื่องตี้จุ้งอู้ตึงวันเจ้า อุบัติเหตุมากั๋นแล้ว หนุ่มคนนี้นะเจ้า ขับรถเครื่อง และมาในพื้นตี้ตี้ค่อนข้างมืดเจ้า รถเสียหลักพุ่งสูดเสาไฟฟ้า แม่เป๋นเจ้า เอาหัวไปกระตอกกระตอนใส่เสาไฟ เออ เอ้ย เจ้าข้าเจ้าคุณเหียเต๊อะ ตี 1 นะเจ้า ของตะวันวานี้ ตังเจ้าหน้าตี้สมาคมกู้ชีพกู้ภัยละปูน ได้ฮับแจ้งเหตุว่ามีรถเครื่องปุ้งจนเสาไฟฟ้าฮิมตางเจ้า และก็สูญเสียชีวิตเลยคำตี้บริเวณหมู่บ้านซิตี้การ์เด้นนะเจ้า ตังไปประตู๋ป่า ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมือง จังหวัดละปูนนะเจ้า เปิ้นก็จัดเจ้าหน้าตี้ไปกวดเช็คกวดสอบเลยทันที รถเครื่องคันนี้ป้ายเจียงใหม่นะเจ้า สภาพก็คือปุ้งจนเสาไฟฟ้าตี้อยู่ปังข้างตางเจ้า หน้ารถยูยอบยูยีกั๋นหมดเลย แมะกั๋นนะเจ้า มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายก็คือหัวแตก เป๋นจาวตำบลริมปิงเจ้า อายุเพียงแค่ 26 ปี๋ เจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกข้อมูลเบื้องต้นไว้เป๋นหลักฐาน แล้วก็นำส่งโฮงยากั๋นไปแล้วเรียบร้อย สอบสวนเบื้องต้นนะเจ้า ถนนเส้นนี้ค่อนข้างตี้จะมืดเจ้าคุณผู้ฟัง ก่อนเกิดเหตุนะเจ้า เปิ้นก็ขี่รถเครื่องมาต๋ามเส้นทางนี้ สีท่าจะผ่อบ่หันทีอย่างคันว่านั่นละเจ้า ก็เลยไปจนเสาไฟฟ้า เกิดเหตุกั๋นจนได้ เพราะฉะนั้นขอหื้อระมัดระวังกั๋นตวยเจ้า ไฟส่องสว่าง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ชินเส้นตางนะเจ้า ก็ขอหื้อก้อยๆ ขับไป ขับจ๊าๆ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่หัน เฮาจะได้จั้งได้มั่น จั้งได้ตัน เบรกได้ตันเนอะคุณผู้ฟังเจ้า เน้นย้ำกั๋นตวยเนอะ สำหรับเรื่องราวนี้ก็ตอนนี้เปิ้นก็จะได้ประสานนะเจ้า ตังญาติได้หื้อ เปิ้นฮ้องว่าหยังเจ้า มาฮับศพไปบำเพ็ญกุศลต๋ามประเพณีกั๋นต่อไปนะเจ้า อ้าว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวตวยกั๋นแล้วกั๋นเนอะเจ้า เน้นย้ำกั๋นแหมยกแหมรอบว่าบ่าเดี่ยวนี้จุ้งอยู่ตี้นี่นะเจ้า สำหรับโตโยต้าเจียงใหม่โชว์รูมตี้ใหญ่แหมะถนนมหิดลนะเจ้า ตี้ตังหลังจุ้งนี้ก็เป๋นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์รุ่นใหม่ล่าสุดตี้เปิ้นจะหื้อเปิดทดลองขับวันนี้แล้วเรียบร้อย 3 วันเต้าอั้นนะเจ้า 14 15 16 เนอะ มาทดลองขับกั๋น เน้นย้ำว่าถ้าทดลองขับแล้วเรียบร้อย ได้จ้องนึ่งกั๋นเจ้าคุณผู้ฟังนะ แต่บ่ากางเดี๋ยวจะเยียะของเปิ้นลุนะเจ้า และแหมนึ่งอย่างก็คือ อันนี้นะเจ้า จุ้งฮ้องว่าชุด Social Distancing ในนี้จะมีกระเป๋าอเนกประสงค์ จะมีเจลล้างมือแบบพกพา แล้วก็มีแมสกั๋นแหมตวยนะเจ้า ใผตี้มาทดลองขับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์คันนี้นะเจ้า ฮับกั๋นไปเลยสองสิ่งอย่างนี้เนอะ บางคนบอกว่าจุ้งมาตี้นี่แต๊กายว่ามาแต๊นะเจ้า เดี๋ยวจีหื้อผ่อ วันนี้จีสามรอบแล้วเธอ ไปปิ๊กบ้านกระฉันเตอร์ไอ้เนาะ <laughs> ไปดีใค่ได้นะเจ้า กันงามเหมาะขนาดเลยเนอะ มีเจ็ดเอกลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นนะเจ้า ถ้าเกิดว่าฟังจุ้งบ่ตันนะเจ้า ขจายมาตี้นี่กั๋นเลยเจ้า อ่านข่าว ฟังข่าวแล้วเรียบร้อยนะเจ้า ขับรถมาเลยว่าขอมาทดลองขับกั๋นก่อน ใผตี้มาทดลองขับในงาน จองในงาน รับรองว่าได้ราคาดีสุดยอดกั๋นของแต๊ ต้องขอบคุณโตโยต้ากั๋นตวยนะเจ้า ก่ำลังแยงก้อย เพราะว่าเวลาจุ้งจะเหลือแหมปะเลอะปะเต๋อก่อ ถ้าเหลือแหมปะเลอะปะเต๋อ ฟังข่าวกั๋นต่อเจ้าคุณผู้ฟัง ย้ำแหมรอบนะเจ้า จุ้งมาอยู่ตี้นี่กับโตโยต้า เพราะฉะนั้นมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องเดียว และเน้นย้ำว่าวันนี้จะบ่มีจุ้งตอบ หรือว่าได้อ่านได้หันคนตี้ตั๊กเอิ้นกั๋นเข้ามาตังไลฟ์ แต่จะมีน้องแอดมินคนงามนะเจ้า ตอบหื้อนะเจ้า เพราะฉะนั้นกดไลก์กั๋นนักๆ กดแชร์กั๋นนักๆ เอิ้นกั๋นมานักๆ จุ้งมีของแจกแบบเบอร์เบิร์นเบิร์นเบอร์ ต้องบอกจะอี้นะเจ้า ขอบคุณนักๆ กั๋นเลยเนอะ เอาละ มาถึงเรื่องราวข่าวของเฮากั๋นต่อ หลังจากตี้เช็คสภาพอากาศแล้วนะเจ้า หลังจากตี้มีสปะเรื่องราวต่างๆ แล้ว มีวันหยุดกั๋นแหมตวยตี้จะแอ้ค่ะแม่แม่กอยมานะเจ้า อ้าวละ ในระหว่างตี้ถ้ากอย ไปยังข่าวสารบริการข่าวนี้ข่าวแรกกั๋นก่อนเจ้า สำหรับจังหวัดละปูน โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดละปูนเปิ้นอบรมฟรีวะ คุณผู้ฟังเจ้า การประกอบอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ ก็หาอู้ถึงแม่อุ๊ยดีเมื่อตะกี้นี่เนาะคุณผู้ฟัง ทีนี้เปิ้นบอกว่าเปิ้นมีการอบรมฟรีสำหรับการเยียะของขบกำกิ๋นหื้อกับผู้สูงอายุ เพื่อที่จะเพิ่มทักษะและก็ความสามารถในการประกอบอาหารนะเจ้า เพื่อสุขภาพ ต่อยอดอาชีพ ผักต้มเยียะใด ผักนึ่งเยียะใด ต๋ำน้ำพริกต๋าแดงเยียะใดเนาะ เหมือนแม่อุ๊ยดีเลยนะเจ้า แล้วก็จังหวัดละปูนเปิ้นก็เลยบอกว่าเจิญป้อแม่ปี้น้องคนละปูนอบรมหลักสูตรนี้นะเจ้า บ่มีบ่เสี้ยงค่าใจ๊จ่าย บ่ต้องเสี้ยงอะหยังเลยเจ้า สำหรับใผตี้บ่มีประสบการณ์ บ่มีพื้นฐานความฮู้เรื่องอาหาร เฮาไปเฮียนฮู้กั๋นก่อนเจ้า เฮียนเพื่อตี้จะได้ฮู้ จะได้เอาไปประกอบอาชีพได้เนาะ อบรมโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารโดยเฉพาะเจ้า ตี้เปิ้นมีประสบการณ์ก๋านเยียะก๋านมานักกว่า 20 ปี๋ ฝึกฟรี สามรุ่นตวยกั๋นเจ้าคุณผู้ฟัง วันจันทร์ถึงศุกร์ 24 ถึง 28 สิงหาคม เน้นย้ำจันทร์ถึงศุกร์ 24 ถึง 28 สิงหาคม รุ่นที่ 1 ส่วนรุ่นที่ 2 นะเจ้า เสาร์ติ๊ดตี้ 29 30 สิงหาคม และก็วันที่ 5 6 12 กันยายนนะ ส่วนรุ่นที่ 3 จะจัดจันทร์ถึงศุกร์นะเจ้า 31 สิงหาคม แล้วก็ถึง 4 กันยายน มีอยู่สามรุ่นตวยกั๋น จ๋ำบ่ได้จุ้งจ้าวันตี้อะ เยียะใดกั๋นดีนะเจ้า เข้าไปผ่อข้อมูลจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กั๋นได้เลย หรือจะโทรศัพท์สอบถามกั๋นเลยก็ได้นะเจ้า 053 525 542 กั๋นเลยเด้อคุณผู้ฟังเด้อ กาว่าดาวน์โหลดใบสมัครแล้วก็สแกน QR code ได้ก่อ ใผตี้จะดาวน์โหลดใบสมัคร ใผตี้จะสแกน QR code เข้าไปผ่อข้อมูลข่าวจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กั๋นได้เลยนะเจ้า อันนี้เน้นย้ำนะคุณผู้ฟังเน้อ เอาละ ส่วนแหมนึ่งเรื่องต่อมาเจ้า มากั๋นตี้ผู้ใหญ่ใจดีกั๋นก่อน นักหนาปาป้านกั๋นเลยเจ้า มีอะหยังหื้อพ่องนะเจ้า มีอะหยังหื้อพ่อง มีบุญถาวรเจียงใหม่เจ้า บุญถาวรเจียงใหม่ ไอเดียดีๆ มีได้บ่ฮู้จบ นึกถึงเรื่องแป๋งบ้านต้องบุญถาวร ช่วงนี้ไทยเอ็กซ์โปมาฮอดมาเติงกั๋นละนะเจ้า กระเบื้องตังงาม ตังครบ ตังถูก ตังดี ไปกั๋นตี้บุญถาวรเจียงใหม่ ส่งฟรีนะเจ้าคุณผู้ฟัง ส่งไวถึงบ้านคุณผู้ฟังกับบุญถาวรเอ็กซ์เพรสเนอะ วันนี้จนถึง 30 กันยายนเลยนะเจ้า 053 931 888 ขอบคุณบุญถาวรเจียงใหม่เจ้า และบ่ดีลืมสำหรับโฮงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะเจ้า สำหรับใผตี้กดไลก์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์เข้ามากั๋นปะเลอะปะเต๋อ แว่มาตี้สถานีจุ้งเลย แล้วก็ถามว่าบัตรผ่อหนังมีไหนจุ้งนะเจ้า ตางเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เตรียมไว้หื้อแล้วเรียบร้อย หื้อคุณผู้ฟังไปฮับเอาได้เลยนะเจ้าคุณผู้ฟัง คอหนังตั๋วแต๊บ่ควรจะพลาด ต้อนฮับเดือนนี้กับหนังไทยตี้แบบสุดฤทธิ์สุดโก๋งกั๋นเลย ใผตี้เปิงใจ๋หนังไทยไปผ่อกั๋นได้เลยนะเจ้า ตี้เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ และจุ้งมีบัตรแจกฟรีกั๋นตวยนะเจ้า เน้นย้ำเนาะ ส่วนนะเจ้า รายละเอียดตี้จุ้งมานั่งกั๋นอยู่ในวันนี้นะเจ้า นั่นก็คือขอเจิญฮ่วมงานและก็ทดลองขับนะเจ้า สำหรับคันนี้เลยคุณผู้ฟังเจ้า New Fortuner Legender เจ้า 14 15 16 วันนี้วันพูกวันฮือเลยเนอะ ตี้โชว์รูมโตโยต้าเจียงใหม่ สำนักงานใหญ่แม่กั๋นกนิยมพาณิชย์ตี้จุ้งนั่งอยู่ตี้นี่นะเจ้า ภายในงานมีกิจกรรมและก็ข้อเสนอพิเศษปะเลอะ บ่ดีลืมกับของแถมตี้จุ้งหื้อผ่อตะกี้นะเจ้า สำหรับชุด Social Distancing จะอี้ แล้วก็จ้องกั๋นแหมตวยสำหรับใผตี้มาเนาะ ส่วนสำหรับท่านใดตี้เป๋นบุคลากรตางก๋านแพทย์ เน้นย้ำบุคลากรตางก๋านแพทย์เจ้า มีข้อเสนอเพิ่มก็คือนะเจ้า เมื่อซื้อโตโยต้ากู้รุ่นนะเจ้า จะมีส่วนลดเงินดาวน์ จะมีแพ็กเกจบำรุงฮักษา ฮับกั๋นไปเลย 58,000 บาท นักกั๋นขนาดนี้ต้องขจายมาถามกั๋นเลยนะเจ้า ส่วนส่วนลดเมื่อ นำรถที่คุณผู้ฟังขับอยู่ไผที่ขับโตโยต้าอยู่แล้วแล้วจะเอามาเข้าฮับการบริการ มีส่วนลดนะเจ้าก้าอะไหล่แล้วก็เคมีภัณฑ์ในการเช็คระยะ มีส่วนลดสำหรับก้าอะไหล่สำหรับงานซ่อมทั่วไปกั๋นแหมนะเจ้า วันนี้ถึง 31 ตุลาคม เน้นย้ำ วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมเจ้า และที่สำคัญเมื่อซื้อโตโยต้ากู้รุ่นนะเจ้า มีแพ็กเกจบำรุงฮักษาแบบปะเลอะปะเต๋อกั๋นเลย งานซ่อมทั่วไปก็ลดกั๋นแหม เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งดีๆ ตี้เฮาขับรถแบรนด์ดี แบรนด์ดัง แบรนด์อดทน แบรนด์อึดต้องโตโยต้าเต้าอั้นนะเจ้า ขอบคุณสำหรับแพ็กเกจดีๆ ตี้ฝากมาหื้อนะคุณผู้ฟังเน่อ เอาละ ไปกั๋นได้เจ็ดตี้เจ็ดแห่งนะเจ้า สำหรับใก้บ้านใผไปบ้านหั้นเน่อ สำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลนะเจ้า หรือจะเป๋นสาขาราชดำเนิน สาขาละปูนแยกเหมืองง่า สาขาฝาง สาขาสันป่าตอง สาขาแยกไฮเวย์ และสาขาจอมตอง เจ็ดตี้จะอี้นะเจ้า 053 277 888 เจ้า แล้วก็ LINE ID @โตโยต้าเชียงใหม่ พิมพ์ภาษาอังกฤษกั๋นได้เลยนะเจ้า แล้วก็มีเว็บไซต์กับ www.toyotachiangmai.co.th เนาะ บ่ตันหยังสักอย่างอะ จุ้งเยียะใดดี มาตี้นี่นะเจ้า แมะถนนมหิดล มากั๋นตี้สำนักงานใหญ่ได้เลย แล้วก็บอกว่ากันถ้าว่ามาจากรายการเล่าข่าวเจ๊านี้ รับรองว่าได้ฮับส่วนลดแหมปะเลอะปะเต๋อกั๋นเลยนะเจ้า ก่อนตี้จะร่ำลากั๋นไป และมีกำบ่าเก่าเล่าไว้ เฮายังคงมีนะเจ้า ข่าวสารบริการเพิ่มเติมเน่อ สำหรับวันตี้ 19 สิงหาคมเจ้า 19 สิงหาคม วันปุ๊ดหน้าเนอะคุณผู้ฟัง สำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางเจ้า เกียมจัดงานวันนัดปะแฮงงานเตื้อตี้ 3 เจิญจวนผู้ตี้สนใจ๋เข้าร่วมกิจกรรมวันดังกล่าว ใผนะเจ้าตี้อยู่ลำปาง เน้นย้ำนะเจ้า งานนี้ก็คือใผตี้ว่างงานนะเจ้า ใผตี้บ่มีก๋านบ่มีงาน ใผตี้จะไปลองสัมภาษณ์งานกับนายจ้าง เปิ้นมากั๋นแล้วนะเจ้า 9 โมงเมื่องายจ๋นเถิงบ่าย 3 9 โมงเมื่องายจ๋นเถิงบ่าย 3 หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลำปางเลยนะเจ้า 054 265 049 ในวันและเวลาราชการถามกั๋นได้เลย ส่วนวันพุธหน้านะเจ้า พุธ 19 ไปกั๋นเลยเน่อ วันนัดปะแฮงงานตี้จังหวัดลำปางนะเจ้า เอาละ ส่วนตี้จังหวัดพะเยาเจ้า ขอเจิญจวนบุคลากรองค์กรตี้สนใจ๋เข้าฮับสมัครคัดเลือกเป๋นบุคคลและก็องค์กรตี้มีผลงานดีเด่นนะเจ้า ในการส่งเสริมปกป้องและก็คุ้มครองสิทธิมนุษยชนประจำปี๋ ติดตามข้อมูลข่าวสารกั๋นได้เร่งด่วนกั๋นเลยนะเจ้า กับสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ 02 141 3922 ก็ถ้าบ่ตันตึงหมด เบอร์โทรก็จดบ่ตันเยียะใดกั๋นดีนะเจ้า บ่ต้องเป๋นปัญหาเจ้า คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปผ่อได้จากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 เข้าไปผ่อกั๋นได้เลย เสิร์ช Google ได้เลยนะเจ้า วันนี้ขอบคุณแหล่งข่าวเจ้า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณผู้อำนวยการสถานี และขอบคุณนะเจ้า ผู้ที่เอื้อสถานที่หื้อจุ้งในวันนี้กับโตโยต้าเจียงใหม่ เจ้า โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋ว ใกล้ใจ๋ ใกล้คุณ เดี๋ยวน้องแอดมินจะตอบหื้อเจ้าว่า เปิ้นฮ้องว่าหยังอะเจ้า มีอะหยังตี้ไหนตังใดหรือ ตี้ต้องการจะฮู้นะเจ้าเปิ้นก็จะตอบเฮ้อแต่วันนี้จุ้งตอบมาได้เนาะกำบักเกาเล่าไว้ในวันนี้เจ้าคุณผู้ฟังสหบปะอ้อหัวใจคนไผ่ยังบ่ตึกเลิกเต้าข้อมือเดียวข้อมืออยู่ที่นี่นะเจ้าหมายความว่าการฮู้จักกันหน้านะเจ้าการที่บ่ได้อู้จ๋าเฮาบ่ฮู้แน่นอนว่าในใจเปิ้นคิดอะหยังกันอยู่เนาะฮู้ถึงความคิดของบุคคลท่านว่าเป็นจะไดเพราะฉะนั้นบ่ดีจะเชื่อหรือไว้วางใจไผนักล้ำไปบ่อันคุณผู้ฟังจะจำอกจำใจขี้ลาขี้ลุนก็ได้ขอบคุณกำบะเกาเล่าไว้จากโรงงานเตจา FM 91.0 มวลชนคนแม่ริม น้องบอกว่าเวลาเสี่ยงไล่ว่ะไปเดี๋ยวข้าอยู่เมินเมินเจ้าป้ากันใหม่วันพุธวันเสาร์รายการละออน 7:30 นเป็นต้นไปส่วนรายการข่าวปิ๊กมากันใหม่วันจันทร์บ่ได้ลืมหลังจาก ฟังข่าวแล้วมาที่นี่เลยเจ้าโตโยต้าเชียงใหม่พี่เจี๊ยบนัทฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจงจ่าปวิชยาปิ๊กแล้วสวัสดีเจ้า
ออนไลน์ใกล้ตัวเช็คชัวร์ใช้แชร์ วันนี้เสนอตอนกวดสอบข้อมูลก่อนซื้ออุปกรณ์ป้องกันโควิด ในช่วงวิกฤตเดียวนี้เจอไวรัสโควิด -19 หรือโควิด -19 ระบาดไปทั่วโลกก็เลยมีผู้ประกอบการนำปาสินค้าหนักหนาปาปานมาจำหน่ายบอกว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยเจลล้างมือเครื่องกวดวัดอุณหภูมิชุดตรวจโรคไปจนถึงบริการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อหรือผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆยังก่อนเจ้ายังก่อนยังก่อนบดีซื้อตะเนอฮือกวดสอบสินค้าก่อนวันนี้มีวิธีการแนะนำเบื้องต้น 1. หน้ากากอนามัยต้องหูว่าแต่ละชนิดมีคุณสมบัติป้องกันเชื้อโรคได้กี่เปอร์เซ็นต์ณบัดเดียวแนะนำตามความเหมาะสม N95 เหมาะกันกับผู้ที่ใกล้ชิดผู้ป่วยอย่างเช่นบุคลากรทางการแพทย์ หน้ากากการแพทย์เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการไอจามป้องกันการแพร่เชื้อ หน้ากากผ้าแนะนำให้เป็นผ้ามัสลินเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปตีบ่เมื่อยตีบ่ไข้ 2. เจลแอลกอฮอล์ล้างมือต้องมีส่วนประกอบแอลกอฮอล์ 70-90% และกวดสอบฉลากเลขตีใบห้าแจ้ง